ตอนนี้ช่องพี่มีกลุ่มแล้วนะเออ ฟังเอาไว้ซะ อ๋อ ลืมบอกมีเสื้อขายด้วยนะ รีบไปซื้อกันด้วย ราคาย่อมเยาด้วย รีบไปซื้อกันซะ ลิงก์อยู่ด้านล่างนี่เอง
The Storage เกมที่คุณเอาชีวิตรอดจากห้องล็อกเกอร์ โดยการเปิดล็อกเกอร์สำรวจล็อกเกอร์ทีละบล็อกทีละบล็อก และคุณจะเจอสิ่งแปลกแปลก
น่ากลัวจังเลย โอ้ยมันบอกว่า egg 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 แปลว่าไข่หรือเปล่าวะ เออช่างมันเถอะครับ ก็ประมาณว่าแบบ สิบสาม บวกนะครับผม นี่คือเป็น map สยองขวัญนะครับผมที่รวมสิ่งแปลกๆที่อยู่ในล็อกเกอร์นั่นเองครับผม โดยเกมนี้เนี่ยเราจะคอยเปิดล็อกเกอร์ทีละอันทีละอัน เราจะเจอสิ่งแปลกๆอะไรหรือเปล่านะครับผม โอ้ มีห้องเยอะแยะมากมาย โอ้ยตรงนั้นมีเพื่อนอยู่สองคนครับสวัสดีเพื่อนเออสวัสดีเอ้ยวิ่งได้ด้วยครับเออเอาไว้หนีอะไรสักอย่างแน่เลยพี่ว่าเอ้ยสวัสดีครับ นายเปิดเจออะไรบ้าง อุ้ยหน้านายเป็นกะโหลกด้วย พี่นึกถึงบลูคเลยน้องบลูคเออนายคือบลูคใช่ไหม เปิดมา เฮ้ยทำไมนายไปฆ่าเขาอย่างนั้น โอ้ย นายมันโหดร้ายอำมหิตมากๆ มาต่อไปพี่จะสำรวจบ้างดีกว่าครับว่าเราจะเจออะไรบ้างนะถ้างั้นเลือกอันนี้ก่อนแล้วกัน อุ้ย เฮ้ยโอ้ยโอ้ซอมบี้ ซอมบี้เฮ้ย เจอผีตาลุงซอมบี้สวัสดีเพื่อน เราพาคนรู้จักมาหา โอ้โห ไม่สนใจด้วยนะรอมาโดนกับดักหน่อยไหมสวัสดี โอ้ รอไปหาเพื่อน เพื่อนหนีเร็ว โห ตามมาสามตัวเลยจากหนึ่งเป็นสามตัว ช่วยด้วยครับ มันตามมาเรื่อยๆ โอ้เฮ้ยโหข้างหน้านี้เขาจะช่วยเราได้หรือเปล่านะ เพื่อนเพื่อนช่วยหน่อยได้ไหม นายมีอาวุธหรือเปล่าครับ ข้างหลังนี้มันตามพี่ใหญ่เลยโอ้ยแต่ตาลุงนั้นเขาแบบท้อแท้แล้วครับ เขาวิ่งจนเหนื่อยแล้ว <laughs> หนีตาย ดูเหมือนว่าเราจะรอดแล้วนะ เฮ้ย สวัสดี อุ้ย อุ้ย นายทุบเราทำไม พี่เรียนวิชาหมัดมวยมาจากบัวขาว ไอ้น้อง โอ้ย ตัวเด้ง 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 ซ้ำเลย นี่พ่อหนุ่มหัวฟ้า อืม นายมาทำร้ายเราก่อนนะ อืม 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 ซ้ำ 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 กระทืบ อืม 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 หายไปแล้ว ต่อไปเลยดีกว่าครับ จะเจออะไร เฮ้ย โอ้ เอ๊ะ เอ๊ะ โอ้ ปัญญาอ่อนแล้ว อันนี้คือ โอ้ เราต้องใช้กุญแจครับ แต่ดูเหมือนว่าเรายังไม่มีกุญแจนะสำหรับล็อกเกอร์นี้ นะ เอาข้างๆดีกว่าครับ เผื่อจะเจอกุญแจ กูเจอมึงอีกแล้วเหรอเนี่ย ล็อกเกอร์ตรงนี้ดีกว่าครับ เอ้ย สวัสดี โอ้ อ๋อ ดูเหมือนว่าจะมีแบบค่าความหิวเนี่ยนะทุกคนนะ พี่เพิ่งสังเกตมันมีค่า hunger ด้วยครับ ค่า thirst แล้วก็ armor ด้วยครับ เรา โอ้โห เราหา เราสามารถหาแบบชุดมาป้องกันได้ด้วยเหรอ โอ้โห มันเป็นแนว survival นะเนี่ย มันไม่ใช่แนว horror แล้ว survival horror แล้วเนี่ย อ๋อ มันบอกว่ามันเป็นขวดน้ำเปล่าเหรอ โอ้ย อย่างน้อยเรามีแอปเปิลไว้กินแล้วครับ ไว้คลายความหิวนะ มันบอกว่า free loot โอ้โห free loot งั้นเหรอโอ้ยมีขนมนะครับยี่ห้อน่ารักมากหน้าแบ๊วจัดอ่าแล้วก็กล้วยนะกล้วย banana อ่ากินกินอ่าเรียบร้อยกินข้าวปากเรียบร้อยครับเอ้ยอันนี้อะไรอ่ะ medium ammo เลยครับโอ้ยมีกระสุนปืนด้วยเหรออุ้ยมีกระสุนก็ต้องมีตัวปืนใช่หรือไม่นะเปิดต่อเนื่องไปอุ้ยเราแบบไม่ได้เจอห้องอันตรายมาแบบบ่อยมากแล้วอุ้ย shotgun ammo ครับเก็บ water bottle นี่เป็นขวดน้ำด้วยครับอันนี้ค่าน่าจะค่ากระหายความหิวหรือเปล่าค่า thirst กินไปอ๋อใช่ด้วยนะครับหลอดสีฟ้านี้แล้วฝั่งซ้าย hunger ก็เป็นหลอดความหิวนะทุกคนอันนี้ black book หนังสือสีดำเปิดแล้วไม่ได้อะไรครับเอาไปทำอะไรได้ไม่รู้มีไว้ทำไมวะน่ะนะอันต่อไปดีกว่าครับเปิดเลยเอ้ยสวัสดี Farmer Joe What do you need ครับต้องการอะไร Do you have any food คุณมีอะไรบางอย่างที่สามารถกินได้ไหมนะโอ้ยมันขายด้วยครับเป็นแอปเปิลสิบบาทเหรอโอ้โหแล้วก็กล้วยด้วยครับอย่างละสองแล้วกันนะ Farmer มีกล้วยวางไว้ตรงเตียงแล้วก็เตียงเปียกด้วยครับเขาเขาทำอะไรหรือเปล่าเนี่ยเขาเขาล้างกล้วยบนเตียงแน่เลยครับโชคดีนะ Farmer Joe ที่ต่อไปต่อเนื่องกันไปอุ้ยแถวนี้มีแต่ของกินมากมากมายมากมากมากมายนะโอ้กินข้าวก่อนครับอืมกินกล้วยประทังชีวิตก่อน อุ้ยตกใจหมด โอ้โหทำพี่ตกใจนะต่อไปเนี้ยโอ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 ้ยลุงซอมบี้อืมเราไม่ได้เจอกันนานลุงอืมอืมอืมจะมวยจะหมัดจะมวยกับผมเหรอลุงอืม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 โอ้โอ้ยโอ้โหอย่างนี้ต้องซ้ำลุงซ้ำลุงซ้ำลุงอืมซ้ำลุงซ้ำลุงโอ้เราสามารถตั้งตรงนี้เป็นแบบเป็น storage ของตัวเองได้ครับแล้วเราสามารถเอาของเอาไว้นี้ได้เหรออุ้ยเอาขวดเปล่าทิ้งไว้ในนี้ก่อนละกันนะโอ้ไม่มีอะไรแล้วนะอันนี้เหมือนเป็นบ้านเรานะเหมือนเราเซตเป็นบ้านแล้วโอ้ยมีประตูด้วยครับพี่เข้าไปได้ไหม โอ้แม่เจ้านี่คือที่ไหนอ๋อตรงนี้อ๋อมันเหมือนเป็นที่ spawn เหรอทุกคนเปิดเลยโอ้ยนายเป็นใครกัน นายจะไม่ทำร้ายเราใช่ไหมนะโอ้ยคุยกับเขาได้ครับ The Leader บอกว่าอะไรนะโอ้มันอยู่ในล็อกเกอร์นี้มานานแล้วเหรอต้องการแลกเปลี่ยนโอ้ยนี่ไงเรามีโล่ป้องกันด้วยครับ Armor Pad เอามาก่อนเลยแปดสิบบาทอุ้ย ใครให้พี่โอ้ฟรีขอบคุณครับโอ้ยพี่ได้ไม้บ้องฟรีของแท้ครับตอนนี้เราได้เบสบอลจากนายคนนี้ฟรีครับอืมเปิดเลยโอ้ยมันบอกว่า free supply ว้าวอย่างนี้ข้างในมันต้องมีของฟรีแน่ๆเลยครับมีจริงๆครับแต่ว่าโอ้โห ข้างในนี้เราต้องเจ็บตัวซะหน่อยแล้วกันอุ้ยข้างในมีกุญแจสวยโอ้มีดาบคาตานะด้วยครับแล้วก็อะไรเนี่ยมีดาบโอ้โหมีอาวุธเต็มเลยเก็บก่อนเลยนี่ไงนี่ไงนี่ไงแล้วก็มาไขตรงนี้ใช่หรือไม่ไขเลย เอ้าเราเจอห้องแย่มากมาเลยแต่พี่มีคาตานะ เออฟันฟันฟันโอ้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 อืมอืมโอ้ยโอ้โหพี่ตายโอ้แย่ที่สุดเลยโอ้โห storage key อะไรนี่มันโอ้โคตรกระจอกเลยเจออะไรก็ไม่รู้ครับอันตรายมากเปิดเลย เอ้าสวัสดีโอ้โหเจออีกแล้วคนไข้จากโรงพยาบาลจิตเวชมาไล่ฆ่าพี่โอ้โหมันวิ่งเร็วนะอุ้ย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  ออกไปนี่นี่ไอ้ไอ้ไอ้ โอ้ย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 เจ็บเจ็บเจ็บ พี่ต้องต่อยให้มันล้มอืมอืมอืม อืมต่อยแล้วก็ลาก่อนโอ้ โอ้โอ้พี่ตายอยู่ในนี้โอ้ พี่ไปขังน้องคนนั้น <laughs> ตายคาล็อกเกอร์พี่โอ้พี่ไป <laughs> มันจะมีคนหนึ่งเว้ยก่อนพี่จะตายพี่ไปปิดล็อกเกอร์และในนั้นมันจะมีซามูไรสามคนอยู่ในนั้นแล้วมันจะมีน้องคนหนึ่งอยู่อยู่กับพี่ด้วยคนหนึ่งแล้วโดนขังตายอยู่ในนั้น <laughs> โอ้ free supply อีกแล้วต้องเจอของดีแน่ๆเลยครับห้องนี้ นั่นไงล่ะฮัลโหล โอ้ฉันเจ็บมากอันนี้คือ red key ครับอุ้ยไม่เคยเจอเลย red key เอาไปทำอะไรได้ครับแต่ก่อนอื่นเลยนะพวกทองพวกอะไรนี้น่าจะเอาไปแลกกับคนอื่นได้ที่อาจจะเจอแบบคนที่รับซื้อ ไม่ใช่คนนี้ดิอะโถ่เอ้ยโอ้ เออช่วยด้วยช่วยด้วยคุณ โอ้ไม่ใช่ยิงกูไม่ใช่ยิงกู โอเคครับผมก็เป็นไงยังไงกันบ้างครับผมสำหรับเกม Storage นะครับผมเป็นเกมที่สนุกมากๆเลยนะแล้วก็มึนงงด้วยนะ แล้วก็ใครที่อยากจะมาเล่นนะครับผมก็อย่าลืม บอกเกมเลย <laughs> แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ